ไหนๆก็เล่นแล้ว ขอเจออันนี้หน่อย เพราะว่า เล่นปุ๊บก็เจอเลย จัดอันดับขบวนการห้าสีที่รักที่สุด เฮอริเคนเจอร์ <coughs> ร้องไงวะ เฮอริเคนเจอร์งั้นเหรอ โหเอ็น เอ้ย เออ โหเอ็น โห อาบะ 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 อาบะเรนเจอร์ ฟอเจฟอไฟ บอกเลยว่า รักมาก บอกเลยว่า มีนาฬิกาแปลงร่าง อาบะ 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 อาบะเรนเจอร์ อันดับ 1 กิงกิเรนเจอร์ ค่อนข้างยุคใหม่ ยุคใหม่ ก็ไม่ใหม่ขนาดนั้น แต่ก็ใหม่อยู่ 8 แล้วกัน รู้สึกเฉยๆ โบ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 เคนจา อ๋อ นักล่าขุมทรัพย์ทั้งหลายของฉัน 3 แล้วกัน 3 3 ชินเคนเจอร์ เอาจริงไม่เคยดูอะ แต่ว่า 7 แล้วกัน น่าจะเป็นเรื่องที่ดี กาโอ ตัวติดประตู ขบวนการสรรพสัตว์ กาโอเรนเจอร์ เป็นขบวนการที่เท่มาก เพราะว่าต้องทุบพื้นหนึ่งทีก่อน ปุ้ม แล้วแอคท่าเป็นสัตว์ที่ตัวเองเป็น อย่างไอ้แดงก็เป็นสิงโต 4 ชอบกาโอตอนเด็กดูเยอะ โกไคเจอร์ เป็นขบวนการที่น่าสนใจ เพราะว่ามันจะมีกุญแจแล้วแบบท่องไว้พวกตัวเก่าเนี่ยทั้งหมด จะเป็น 9 แล้วกัน เพราะนี่ไม่ได้ดู มาจิ มาจิ มาจิเรนจา โห คลาสสิก คลาสสิก โอเบิร์ตโก 5 ขบวนการ อะไรวะ ขบวน เรียกว่าอะไร ขบวนการตำรวจเหรอ เดกะเรนเจอร์ หรือว่า สูสีกับอาบะเรนเจอร์มาก เดกะเรนเจอร์เนี่ย โปโปโพลิส อะไรเสีย จำไม่ได้อะ โกไฮเซอร์ อะไรก็ไม่รู้ 10 อะ โอ้โห โกออนเจอร์ อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้แหละ แต่ว่าอาบะเรนเจอร์ เดกะเรนเจอร์ กับโบไคเจอร์เนี่ย โอ้โห Childhood Dreams ไว้เจอกันใหม่กับการเรทครั้งหน้า บ๊ายบาย